งานนี้จริงๆแล้วเป็นงานของรัสเซียกับยูเครนนะคะที่เป็น ต้นตอของปัญหาแต่ว่าอเมริกาเองเนี่ยก็เป็น ปัจจัยสำคัญที่ทำให้สถานการณ์มันตึงเครียดมากยิ่งขึ้นนะคะจึงมี คำเตือนจากทางรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนะคะเซอร์เกย์ ยาฟคอฟก็บอกว่าสหรัฐต้องหยุดระดับความตึงเครียดหยุดยกระดับความตึงเครียดค่ะถ้าต้องการที่จะปรับสถานะความสัมพันธ์กับรัสเซียให้เป็นไปสู่ระดับปกติโดยสหรัฐจำเป็นจะต้องหยุดการยกระดับความตึงเครียดทั้งทางวาจาและก็การอัดฉีดอาวุธกับยูเครนนะคะ แล้วก็เสริมด้วยว่าสหรัฐเองก็ยังต้องหยุดคุกคามรัสเซียด้วยค่ะโดยความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศคือสหรัฐกับรัสเซียอยู่ในสถานะตึงเครียดนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่ถดถอยด้วยเขาบอกว่ารัสเซียเสียใจกับสถานะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับอเมริกาซึ่งไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความมุ่งมั่นของรัสเซียในการบรรลุเป้าหมายของการปฏิบัติการพิเศษทางทหารและปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่จำเป็นที่จะเป็นผลจากการคว่ำบาตรของสหรัฐเลยนะคะ
ครับ